กลตบอกเองเลยนะครับว่าข้อมูลที่น่าเชื่อถือเนี่ยต้องมาจากข้อมูลข่าวสารจากหน่วยงานทางการนะครับ เช่นกลตทปทหรือว่าคปภนะครับ แล้วก็ข้อมูลจากตัวกิจการเองเลยก็คืองบการเงินหรือว่ารายงานทางการเงินนะครับ แล้วก็การให้คำปรึกษาด้านการลงทุนจากผู้เชี่ยวชาญนะครับ แล้วก็บทวิเคราะห์ที่มีการตรวจสอบเท่านั้นนะครับ ส่วนนอกเหนือจากนี้อย่างเช่นจากสื่อสังคมออนไลน์โพสต์บนโซเชียลมีเดียข่าวลือหรือว่าเพจต่างๆ ที่อ้างตัวเป็นผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขาถือว่าเป็นข้อมูลที่ไม่แน่ใจนะครับ ดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆต้องดูนะครับว่าจากสื่อต่างๆที่เราเห็นเนี่ย reference เนี่ยมันมาจากไหนแล้วสิ่งที่เขาเอามาอ้างเนี่ยไอ้ข้อมูลต้นทางเนี่ยมันเอามาจากไหนแน่ๆเพื่อที่ต้องการเช็คข้อมูลต่างๆ ให้ถูกต้องแล้วก็รอบด้านมากขึ้น จะได้ไม่โดนหลอกนั่นเองนะครับผม ถ้าเกิดชื่นชอบ Content นี้นะครับผมทำ Content นี้ขึ้นมาเพื่อแข่งขันในโครงการ The Influencer นะครับซึ่งมันก็มีคะแนนโหวตในการคัดเข้ารอบด้วยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะสนับสนุนเนี่ยก็ฝากสแกน QR นี้ไหมนะครับไม่งั้นก็กดลิงก์ด้านล่างครับแล้วมันก็สามารถโหวตซ้ำได้ทุกวันด้วยนั่นเองครับผมขอให้ร่ำรวยจ้า